โอ้ เขาเจ้าเฮ็ดอีหยังกันเนาะบัดนี้เนาะ ขายอะไรกันครับ ขายอะไรกันน้องวาวา โอ้โห ขายปิ้งไก่นะครับ
ขายดี
สี่แยกสนามเปตอง โอ้ น้องวาวาบริการเลยเนี่ย
เดี๋ยวยายทำเอง
โอ้ เก่งจังเลย ไม้ละกี่บาทครับ
10 บาทจ้า
โอ้ น้องวาวาขายดีไหมล่ะ น้องวาวาขายดีไหม โอ้โห น้องวาวามาขายปิ้งไก่ ไก่ย่างนะครับ
ไก่ย่างวาวาค่ะ
จ่ายแล้วนะคะ
ไก่ย่างน้องวาวา โอ้โห น้องวาวา
แม่นอยู่แม่ อันนี้
น้องวาวาเก่งจังเลย
ไว้ให้ยาก บ่มีแนวกิน
ใครอยากกินปิ้งไก่นะครับ เชิญ สี่แยกสนามเปตองครับ
เออ ได้แล้วเนาะ นึกว่ามันไอ้วาเฮ็ด
น้องวาวาคนเก่ง
เอาจิ้มอันนี้ก็สุก
โอ้โห ไหนดูปิ้งไก่ดิ โอ้ ไก่เยอะแยะครับ สดๆ เลย
เปลี่ยนเลยค่ะ
น้องวาวาเก่งจังเลย ปิ้งไก่ย่างขายช่วยพ่อแม่ ช่วยพ่อแม่หาเงิน เก่งจังเลย
อันวาวา เอานี่ไปส่งตามา ตาเงาะ
โอ้โห ไปส่งของได้ด้วย
คุณน่ะ โอ้ หามเลย
โอ้ ปิ้งไก่
นู่น
ปิ้งไก่ร้อนๆ ครับ
ก้นปิ้งหนัง
อันเดียวกันไหม
มีทุกอย่าง นี่ร้านอยู่นี่นะครับ สี่แยก สี่แยกสนามเปตองพอดี นี่นะครับ น้องวาวาไปส่งของเฉย ฝนก็ริน